มาร์ส แฟมิลี เศรษฐีขนมหวานแห่งอเมริกา หนึ่งในตระกูลดังแถวหน้าของอเมริกา กับธุรกิจขนมหวานมากมายหลายยี่ห้อ ไม่ว่าจะเป็น Mars Bar Snickers Twix Milky Way หรือ M&M ยังไม่ได้นับรวมสินค้าอย่างอื่นเช่นไลน์เครื่องดื่มหมากฝรั่ง รวมทั้งผลิตภัณฑ์สัตว์เลี้ยงอีก อาณาจักรธุรกิจอันใหญ่โต เป็นโรงงานขนมที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาของตระกูลมาร์สนั้น เป็นการลงทุนแบบส่วนตัวของวงศ์ตระกูลล้วนๆ โดยไม่เคยคิดจะเข้าตลาดหุ้น กระนั้นพวกเขาก็ร่ำรวยมากถึง 9,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ บริษัทมาร์สก่อตั้งมาเป็นร้อยปีแล้ว พวกเขาเป็นตระกูลที่ร่ำรวยเป็นอันดับ 3 ของอเมริกา แต่ว่าส่วนใหญ่สมาชิกของครอบครัวมักจะเก็บตัวแบบเงียบๆ ไม่ค่อยชอบออกสื่อสักเท่าไหร่ สมาชิกครอบครัวมาร์สใช้ชีวิตอย่างสมถะติดดิน แม้จะเป็นมหาเศรษฐีอันดับ 3 ของอเมริกาก็ตาม มีเพียงแจ็คเกอลีน มาร์สที่พอจะออกไปเฉิดฉายในสังคมอยู่บ้าง ด้วยการมีชื่ออยู่ในผู้เป็นเจ้าของที่ดินราคาแพงหลายแห่ง แจ็คเกอลีนมีลูกชายกับอดีตสามี เดวิด แบดเจอร์ 1 คน คือ สตีเวน แบดเจอร์ ซึ่งตอนนี้นั่งในตำแหน่งประธานบริษัท มาร์ส อิงก์ ซึ่งเริ่มมีวิสัยทัศน์ที่เปลี่ยนไปจากผู้บริหารรุ่นพ่อรุ่นแม่ ในปี 2015 จอห์น มาร์ส ได้รับพระราชทานเครื่องราชชั้นอัศวิน จากสมเด็จพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 แห่งอังกฤษ ก็ไม่ค่อยมีคนรู้ โดยจอห์นและแจ็คเกอลีนได้ร่วมกันก่อตั้งมูลนิธิมาร์ส ขึ้นเพื่อบริจาคเงินสนับสนุนด้านการศึกษา สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และสุขภาพ รวมทั้งมีโครงการจิตอาสาเข้าไปช่วยเหลือการจัดกิจกรรมการกุศลต่างๆ